สวัสดีกันด้วยนะเราก็สู่ ช่วงรีวิวแอปนะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวแอปอะไรกันดีเดี๋ยวแป๊บนึงขอดูเฟซกัน วันหนึ่งไม่ดูเฟซเลย ใครวะ ช่างแม่งกัน จึ๊บ แง่ ไม่ดูขี้เกียจเล่น งั้นช่างแม่งแล้วกันนะเขาโอเค เรามาเข้าเรื่องกันเลยนี่ Bigo Live นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่าง description นะครับวิธีค้นหาเนี่ยก็เข้าไปที่ Play Store นะครับแล้วก็เข้าไปที่เมื่อเข้าเขียนไว้ว่า BIGO นะครับแล้วก็ LINE จริงๆเขียนว่า Bingo ใช้ก็เจอแล้วนะครับแล้วก็จะมีแบบไอ้นี่กับอันนี้นะครับแล้วเราก็เอาอันนี้ไปก็ได้หรือจะเอาอันนี้ก็ไปก็ได้มันก็เหมือนกันนะครับ ต่อไปก็เป็นเรื่องของ แอปกันบ้างนะครับพอโหลดมาเสร็จมันจะเป็นหน้าต่างอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมไม่นี่ให้เลยผมโหลดใหม่ให้เลยอ่ะ นี่เพื่อคุณผู้ชมเลยนะเนี่ย ผมโหลดใหม่ให้เลย ติดตั้งครับ เอ๊ะ อย่าเพิ่งคุยกันตอนนี้ดิเฮ้ย ตั้งนานมากไม่คุยมาคุยอะไรตอนอัด บ่นมั่งแป๊บ จึบจึบ โอเค ถ้าใครมี Wi-Fi จะโหลดเร็วมากนะครับผม โอเค อันนี้เป็น Facebook ของปลอม มั้งนะ อ๋อก็จะคล้ายๆ Bigo Live นั่นแหละครับ แต่เป็นพวกวิดีโอมากกว่านะอันนี้ โอเค แต่เรามันอ่านว่า Bigo Live นะ นี่อะไรเอ่ย ช่างแม่งแล้วกันนะครับ เราก็มาดูของเราต่อ นะครับ โอเค ก็ที่จะเห็นนะครับ ก็คือมันยังโหลดไม่เสร็จ <laughs> โอ้ย ต้องรอไปครับ เราไปดูอะไรกันก่อนดีกว่า โอเค Bigo Live กำลังติดตั้งนะครับอ้าวเสร็จพอดีไม่ต้องดูแล้ว <laughs> แล้วก็ กดเสร็จนี้ก็เป็นหน้าตาแบบนี้นะเป็นไดโนเสาร์พงยุยนะครับ ไม่แน่ใจว่าพงยุยหรืออายุอะไรยุยนะครับก็จะมี3อย่างให้เลือกครับก็จะ <coughs> ขออภัยครับโอเค ก็จะมี โอ้เมื่อกี้เสลดติดคอก็จะมี Google นะครับแล้วก็ Twitch แล้วก็ Facebook นะครับแต่ขอแนะนำเป็น Facebook นะครับ ว่าจะมีคนมาเยอะมาดูเยอะนะครับโอเค พอเข้ามาปุ๊บนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้ แน่ อย่างแรกนะ ตอนแรกมันจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็จากนี้จะเป็นชื่อ ID เรานะครับ แล้วก็นี้เป็น status เรานะครับ เดี๋ยวก่อนนะ ใครถ้าจะเปลี่ยนชื่อก็ไปเปลี่ยนในนี้ นี่คือรูปภาพนะครับผม แต่ผมไม่เป็น White Diamond เหมือนเดิม ก็ username นะครับ ผมก็ชื่อเว็บ55นะครับ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ID เราเปลี่ยนไม่ได้ ชิบหายนะ อันนี้ก็จะเป็นเลือกเพศนะ อันนี้เพศชาย นี่เพศหญิงนะครับ อันนี้ไม่ระบุเพศนะครับ อันนี้ก็จะเป็น status นะครับ ซึ่ง status ของผมชื่อว่า <laughs> White Diamond TV นะครับ ก็จะมีเลเวล ซึ่ง ในแอปนี้นะไม่ว่าจะเป็น Wi-Fi แรงแค่ไหนนะครับ แม่งก็จะโหลดช้าเหมือนเดิมนะครับ ก็ขอบอกไว้ก่อนเลยแล้วกัน โอเค เอ๊ะ ช่างแม่งแล้วกัน โอเคนะครับ ก็ตอนแรกนะเข้ามาจะเป็นรูปอย่างนี้ใช่ปะ แล้วก็จะกด กลุ่มรูปบ้านไป ปั๊บ มันก็จะเป็นรูป เนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้ก็จะเป็นข้อมูลส่วนตัวเราก็กดรูปบ้านไปจะเป็นแบบนี้นะครับ สมมติเราไปจะไปจะพิสมมติจะไปดูกดนี้ ปึ๊บ
ตาตีชอบนักกีฬาทีมชาติไหม ชอบ
ก็จะอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ สามารถกดหัวใจโดยการกดไปที่ตรงไหนก็ได้นะครับ
นึกไม่ออกอ่ะขอโทษค่ะตอนนี้แบบว่าสมองไม่รันอ่ะ
เราก็จะคุยกับมันได้
สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
แล้วก็คุยกับเขาได้ครับ
เพลงด่าไปแล้วนะคะ สวัสดีรัตนากรนะคะขอฟังอีกรอบ
โอเค
เดี๋ยวอ่านไม่ทันอีกแล้วอ่ะ ตอนนี้ชอบ จีบได้ไหมจีบค่ะน่ารักหลายขอบคุณค่ะอายุเท่าไหร่ครับ18ค่ะอุ้ยขอบคุณแบ็คแมนที่ส่งช่อดอกไม้มาให้นะคะมีแฟนยังมีครับเรียนที่ไหนเรียนธรรมศาสตร์ค่ะขอเบอร์ได้ไหมไม่แจกเบอร์ให้คนในไลฟ์นะคะพี่อายุเท่าไหร่อายุ 18ขออะไรไปแล้วนะไปทำงานรายงานปิดละบ๊ายบายค่ะตั้งใจทำงานนะคะน้องแม็ก
ใจเย็น เฮ้ยไม่ใช่ผม โอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีค่ะ อะไรนะ18หรือ28ฟังไม่ทันอายุ28ก็ได้ครับพี่ถ้าพี่เห็นหนูหน้าแบบนี้แล้วอายุ28ได้ไหม
<laughs> ก็เราสามารถ
แก๊สหมดยังครับพี่
ให้หัวใจกับเขาได้ด้วยการกดไปตรงไหนก็ได้นะ
แก๊สหรอ แก๊สบ้านเราไม่เคยหมดเลย
แล้วก็ไปที่ตรงนี้ ตรงนี้ผมยังไม่รู้นะคืออะไร
ร้องเพลงเยยเพลงอะไรคะตอง
ก็จะมีคุยอะไรกันได้นะครับ
อ่านด้วย สวัสดีครับน่ารักสวัสดีค่ะขอเบอร์ได้ไหมไม่ได้ค่ะร้องเพลงชาติได้ฟังหน่อยร้องไม่ทันนะคะตอนนี้แบบว่าเหนื่อยมากนะคะใจเย็น
<laughs> เนี่ยก็จะคุยได้นะครับ
นี่กำลังอ่านอยู่นะคะน้องทุกคนใจเย็น
ก็ว่าไงพี่ครับ เนี่ยจะขึ้นเราจะขึ้นตรงนี้
อะไรเอ่ยซายอกระแสเดโม
นะครับ โอเค
บอมส่งหัวใจมาขอบคุณนะคะอ่านไวมากใช่แล้ว
นะครับ
แรป
แล้วก็ออกอยู่นะครับ ส่วนสุดท้ายนะที่เราจะไปดูก็คือตรงกลางนี้ครับ ตรงกลางนี้นะครับจะเป็นแบบว่าให้ไลค์นะครับ เราจะไลค์อะไร เอาละได้เวลาเปิดเผยหน้า แล้วก็ add Facebook ไปด้วย อ่ะ โอเค โอเคนะครับ พอเข้ามาก็จะมี คนดู เยอะไหมก็เยอะนะ ก็จะเป็นแบบ แฟนๆที่รู้แล้วบ้างนะครับ สวยดีแอดไป <laughs> ก็จะเป็นแอปที่แบบหาแฟนได้ดีมาก สวัสดีครับ ผม อัด อยู่ แต่ในไลฟ์ตัวเองไม่รู้เป็นไรนะ ถ้าไม่เกิน100คือจะคุยกับใครไม่ได้ นะครับ โอเค ผมอัดอยู่ ขอ เสียงหน่อย อุ้ย เกือบไปแล้ว เกือบโชว์โง่แล้ว ขอเสียงหน่อย ฮะ เห็นไหมครับ จะมีคนเราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่ของตอนนี้เป็น 50 คนแล้ว 51 แล้วนะครับ ซึ่งเราก็สามารถ เลื่อนไปทางนี้ อะไรทางนี้ไม่ได้ งั้นช่างแม่งแล้วกันนะครับ ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนกล้องได้นะครับ เช่นเราจะเปลี่ยนกล้อง ปึ๊บ เปลี่ยนทางด้านหลัง จิ๊บก็จะเป็นแบบว่าไฟเบสอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนกล้องกลับได้ จิ๊บ โอเคนะครับ นี่คนดูจะเป็น 65 นะครับ เอาจริงๆนะไม่เกิน100ไม่มีคนมาดูนะครับ จริงๆ นี่แล้วก็โหลดภาพไม่ทัน ดีเว้ย ซึ่งกล้องอันนี้นะจะเป็นกล้องที่อยู่ด้านหน้าของเรานะครับ โอเค สวัสดีครับ ใครอยากออกกล้องบ้าง โอเค ก็ 74 คนแล้วนะครับ เพราะอะไรกันแน่ หน้าหรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ ก็ตอนนี้ก็ อ้าว อันนี้ก็กล้องมันสดเกินไปนะ จริงๆหน้าไม่เสียวเยอะขนาดนี้นะครับ เพราะว่ามันมืดมากกว่า หน้ามันเลยดูแบบ ไฟมันมืดนะครับ มันเลยดูแบบ เลยดูแบบ ใครแม่งเกาะสร้างข้างวะ ช่างแม่ง <laughs> นะครับผม ก็หน้าตาคนเล่นก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม เฮ้ย ใครอะ อ้ำอึ้ง สวัสดีครับ อ้ำอึ้ง สวัสดีครับ โอเค เดี๋ยวลองทักเข้าไป ถ้าเขาไม่ตอบแปลว่าเขาเป็นบอทมั้ง ไม่แน่ใจ ว่าจะมีบอทหรือเปล่านะ โอเค ก็เพิ่มเป็น 76 คนแล้วนะครับ โอเค ซึ่งในนี้เราก็ทำอะไรไม่ได้นะ แล้วก็ไลฟ์ไป มีความอะไรในใจแล้วก็ ไลฟ์ไปนะครับ โอเค นะครับ จริงๆเราเปิดทิ้งไว้มันก็เพิ่มนะครับ แต่ว่าจะมีลดบ้างนะครับ เป็นตามนิสัยของคนจริงๆเลย โอเค ก็นะครับ พอเพิ่มก็ต้องมีลดนะครับผม ซึ่งสิ่งที่เราทำได้ก็ คือคุยไปเรื่อยๆ จริงๆ คุยไปเรื่อยๆ นะครับ โอเค ถ้าอยากเห็นชัดๆแล้วก็มองกล้อง อย่างนี้แหละสุดยอดนะครับ <laughs> โอเค นะครับ แล้วก็ เฮ้ย เราไอ้นี่ไม่ได้เหรอ เราแชร์ให้เพื่อนดูไม่ได้เหรอ เดี๋ยวก่อนนะ แชร์ยังไง <laughs> แชร์ยังไง ก็ถ้าเราจะจบนะครับ ให้กดกากบาทตรงนี้นะครับ เดี๋ยวก่อน คนนี้ใคร ไม่สวยไม่หล่อ ไม่ชื่อภาษาอังกฤษว่าไม่ออก นี่ใคร โอ้เนย สวัสดีครับ นี่ใครไม่รู้จัก หวนเพื่อน อ๋อ ปุ๊ก ไม่ใช่ ผมไม่มีเพื่อนชื่อปุ๊กครับ นี่น่ากินจริง ไม่ใช่คนนะ โอเค นะครับ ก็โอ้ <coughs> เมื่อกี้ก็อนาจารหน่อย ผมเลยพูดเบานะครับ ก็ถ้าจะจบ การไลฟ์นะครับ ภาษาคนเกียวเรียกว่า leave นะครับ ต้อง ยีฟันด้วย leave นะครับ ถ้าเราจะจบการ leave นะครับ กดกากบาทไปปุ๊บ มันจะขึ้นว่า n ช่างแม่งแล้วกัน แล้วก็กดอันนี้ไปนะครับ โอเค แล้วมันจะขึ้นว่าวิวสูงสุดของเรามีคนดู 85 คนนะ แล้วก็จะถ่ายรูป อันนี้ถ่ายรูป Instagram Twitter แล้วก็มีเวลาด้วยนะ มีเวลาไลฟ์ด้วยนะ นี่ก็จะเป็นแบบพวกหัวใจ มีคนส่งอะไรมา นี่ก็จะเป็นคนดูนะครับ ต่อรอบนะ ซึ่งนี่เพื่อนผม อ้าว เมื่อกี้ไม่ยังไลฟ์เลยไม่ใช่เหรอ ก็ช่างมันนะครับ การแม่งก็ไม่ได้ออนครับผมก็ช่างแม่งแล้วกันนะครับ โอเค ส่วนเราอยากจะดูใครแล้วก็ไปดูได้เลยครับที่คนนี้ ปึ๊บ โห แฟนกันเราไม่ดูอะ โอ้ เปลี่ยนเลย
โอ้โหมีคนมา เพลงนะคะ อ่านไม่ทันเลยนะคะ ทุกคนมีคนแจกไลน์ add ไปแล้วนะคะ ชื่อตั้ม <laughs> เฮ้ยเขาเรียกเราว่าอะไรน่าแกล้น่ารักน่ารักน่ารักขอบคุณมาสอนเล่นหน่อย
โอเค ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงนะครับเท่าที่ดูมา จริงๆ โอเค นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะส่วนลิงก์นี้ผมจะทิ้งไว้ใต้ล่าง description นะครับส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับอย่าลืมชอบกดไลค์ชอบมากกดซับส่วนขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ